ช็อตนี้กันบ้างอากาเซ่ล้มตึงนะฮะ
อืม
คลิปมาร์ค ก็อตเซเว่นนะครับโปรยเสน่ห์การงานแบรนด์ระดับโลกนะครับผมไม่ปล่อยให้เหล่าอากาเซ่ไทยต้องคิดนานเพราะว่าล่าสุดมาร์ค ก็อตเซเว่นหรือว่า marktuan นะครับผมนะบินลัดฟ้ามาปักหมุดอยู่ที่เมืองไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยหนุ่มมาร์คเนี่ยมีตารางร่วมงานเขาดาวในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ไอคอนสยามนั่นเองครับแต่ที่ทำเอาโลกโซเชียลแทบแตกเนี่ยเมื่อมาร์คเนี่ยมาปรากฏตัวในงาน Bulgari นะครับผม Serpenti นะฮะ Light Up นะครับฉลองเปิดไฟคริสต์มาสรูปสร้อยคองูฮะนี่ครับสวยมากฮะ
โอ้โห
คุณผู้ชมดูครับระยิบระยับเลยทีเดียวนะครับ iconic ของ Bulgari นั่นเองครั้งแรกในประเทศไทยนะ River Park ชั้น G ไอคอนสยามงานนี้หนุ่มมาร์คเนี่ยมาในลุคหล่อเก๋นะครับเท่สูทสีดำนะครับเรียกแสงแฟลชจากช่างภาพแบบรัวๆนะครับสำหรับสร้อยคองูเนี่ยรวมไปถึงสร้อยข้อมือนะครับที่หนุ่มมาร์คสวมใส่ในงานนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา สามแสนนะครับ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณนะครับ สิบสองล้านสามแสนนะครับผม ห้าหมื่น บาทนะครับนะฮะก็ สิบเอ็ด ล้าน สิบสอง ล้าน แล้วก็สร้อยคอสร้อยข้อมือเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท เรียกได้ว่าหรูหราสมฐานะศิลปินระดับโลกจริงๆครับ
พี่กรณ์เข้าประกวด โอ้โห
นี่
นี่เป็นไงฮะ นี่สุดยอด
นี่ไปขายไข่มาเหรอไปขายไข่มาเหรอ
อะไรฮะ คุณอย่าดูถูกสร้อยผมนะฮะอันนี้ไม่ใช่เจแปนนะฮะ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
เขา
อ๋อ
ค่ะ
กำลังฮิตนะฮะ
อ๋อเหรอเหรอเออ
ครับผมเทกำลังมาส่วนผมเทกำลังไปครับ
<laughs> แหมนึกว่าหนูไปขายไข่
นี่
นี
ได้
่
เออ
นี่ดูฮะ ของผมเป็นไข่งูครับ
เออ
ของเขาเป็นงูฮะ
ไข่จิ้งจกน่ะ
ใช่ของผมไข่ไข่งูไข่จิ้งจกครับ
เอ้ยไม่เป็นไรเราภูมิใจในของที่เรามี
นะอันนี้มาร์คอ้วนนะครับ
marktuan น่าเอ็นดู
มาบัว
มาร์คอ้วนครับ
มาร์คอ้วน
เราเบรกกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ฮะ